จัดเจนไปเด่นบุญไปน้องเออคั่วหมูสับไปน้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้องวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมไปน้องมาแล้ววัตถุดิบบ่าวสิทธิ์เกลือให้เราไปน้องเอาสักเมนูเราวันเตียงไปน้อง หมูสามชั้นสับไปน้อง แกงคั่วหมูสับลาวไปน้องเออ แล้วก็ใส่ใบนี้ใบใบโหระพา
โอ้ระพา
อ่านี่เกลือง เกลืองใส่ตามใจจอบไปน้องนะถ้าจอบเป็ดหมาก็ใส่หมาถ้าจอบเป็ดน้อยก็ใส่น้อยไปน้องเรามาไล่เกลืองกันเลยไปน้อง อ่า ได้แรงไปน้องเออ เอา ให้พี่น้องรับชมคลิปอย่างมีความทุกข์กินข้าวได้นอนหลับพี่น้อง แหล่คลิปบาทิตแล้วไอ้สุดหลาวเลยพี่น้องเออ
ไป เปรก่อน เปิดเปรก่อนได้
เปิดใจใจก่อนนะเออลืมไปนะ
ปล่อยน้อยๆก็ได้
เออ ก่อนน้อยๆก่อนนะน้องนะ ยามีเล่มนี้ไม่ก่อยกลุ่มเลย อ่า ได้ได้ได้
นี่เองจะ
ได้ได้
เอามาใส่ก่อน
อ่า
ห้องก่อน
เอาไปน้องใจไกลน้อยไปน้องกว้านไปน้องเอาไปน้องเดี๋ยวรอกเดี๋ยวน้ำแกงปรุงให้เครื่องไล่ เอาไปน้องเตียนเครื่องไล่น้ำแกงปรุงเรามาใส่หมูสับกันเลยไปน้อง อ่ะนัดหลาแล้วไปน้องแกงคั่วหมูสับนี่ไปน้อง ได้กินเบอร์ร่องไอ้ร้อยไปน้องหุ่น หุ่นไอ้ร้อยเลยไปน้องเบอร์ร่องนี่ทุดเบอร์เลยไปน้องแกงคั่วหมูสับนี่ ได้แรงเลยไปน้องเออ นัดหลาวเอาทุดซอยหลาวจัดเจนไปเรียนบุญหลาวไปน้อง ได้แรงอกเลยพี่น้องเออ อ่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยวเราเราเราได้เราได้
เลี้ยง
เราได้นี่ก่อนได้เครื่องก่อน ไม่ก้าวไม่ก้าว เอาใส่เครื่องปรุงไปเลยพี่น้อง โรยนัดเลย
ในคลิป
ใส่เกลือ อืม
อ้อมน้ำ
โรยไปเนาะแป้งว่านน้ำตาลเกลือทุดเลยไปเนาะอ่ะได้แรงอกเลยไปเนาะ
ได้โบราปาเต้น
อ่าได้แรง
กรูด
แป้งว่านไปเนาะไม่ถึงไรเราก็มาจิ้มทีหลังไปเนาะเออแรงอก เอาไปน้องเดี๋ยวเตียนเรารอกเดียว เอาไปน้อง เนี่ยหมูกระตุกเลยเตียนไปน้องเออได้เครื่องปรุงเครื่องไรเสร็จเรียบร้อยมัดแล้วก็มาใส่กันตอนสุดท้ายไปเนาะ บอมไปเลยไปน้อง อ่าใบโหระพาลูกเป็ดไปน้องดีปรีรสอันไปน้อง ที่จันช่วยๆไปน้องเออ
นะ
น่ากินจังไปน้อง อ่ะ โรยไปน้องเออ เอาเดี๋ยวรอกเดียวไปน้อง จัดเจนไปเด่นบุญไปน้องเออคั่วหมูสับไปน้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้องไปน้องหลังจากตำเสร็จแล้วเนี่ยไปน้องอ่า ตักมาเลยไปน้องถ้วยนึงอ่าคั่วหมูสับใส่ใบโหระพาไปน้องเออ อ่าโรยนะ แล้วก็หมูทอดแม่ทอดหมูทอดให้ไปน้องทอดหมูสามชั้นไปน้อง ปักนอกบาริสกันเนี่ยมีไปน้องมาละกินกันเลยไปน้องลองไปทำกินเลยนะไปน้องนะ อืม รวมไปน้องไม่เหมือนกัน กินมันก็นักนิดไปน้อง ตอนนี้เจ็บมือมา จุกไว้หมาไหม ดูน้ำเหรอ อืม ลองไปทำกินเลยไหมก็ คั่วหมูสับได้ใบโหระพา ครับหมด เอาไปน้องอย่าไปรีบคลิปก่อนไปน้อง ลองไปทำกินเลยไปน้องนะเมนูนี้หมูทอดกระร่อยไปน้องหมูทำจันทอด ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งเขาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตาลอดเดี๋ยวมาพี่น้อง ว่ากดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันบ้างนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง แหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องเราพี่น้องรอยับชมนะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเดี๋ยว คลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องจัดเจนไปเด่นปูนพี่น้อง